ผมจะพามาดูวิธีการเลือกใช้แผ่นเมทัลชีทให้เหมาะสมกับงานแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับเมทัลชีทนะครับมันมีหลายความหนา ซึ่งราคาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความหนาของแผ่นด้วย แบบแรกนะครับ ความหนา 0.23 เนี่ยเป็นความหนาที่น้อยที่สุดที่จะเลือกใช้นะครับ มันเหมาะสำหรับงานที่เป็นรั้วนะครับ งานชั่วคราว งานรั้วกั้น งานอะไรต่างๆ ที่ไม่ต้องการคุณภาพสูงมากนะครับ ถัดมาก็จะเป็นความหนาที่ 0.30 นะครับ เหมาะสำหรับงานสิ่งปลูกสร้างชั่วคราวนะครับ เป็นหลังคาเพิง เป็นหลังคาแคมป์คนงานก็ได้นะครับ ก็จะใช้ความหนาประมาณนี้ครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นความหนาที่มากขึ้นหน่อยก็คือ 0.40 0.40 เนี่ยก็จะเหมาะกับงานที่เป็นอาคารขนาดเล็กเป็นบ้านพักอาศัยก็ดีนะครับ ซึ่งระยะแปเนี่ยไม่ได้ห่างกันมากนะครับ ก็ใช้ความหนาประมาณนี้ได้นะครับ และความหนาสุดท้ายนะครับก็คือ 0.47 จะเป็นความหนาที่หนาที่สุด แล้วก็มีราคาที่แพงที่สุดนะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นหลังคาความหนา 0.47 ซึ่งอันนี้ผมก็เอามาใช้กับโรงงานของผมนะครับ หลังนี้ 0.47 นะครับ ก็จะเป็นความหนาที่มากที่สุดนะครับ แล้วก็สามารถรองรับระยะแปที่เยอะๆได้ มันเป็นความหนาที่เหมาะสมกับอาคารใหญ่ๆ โรงงานคลังสินค้าอะไรต่างๆนะครับ หากคอนเทนต์นี้ดีมีประโยชน์ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ